องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสเป็นพระพุทธภาษิต ให้พุทธศาสนิกชน ได้ เกิดความ รู้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ พระพุทธภาษิตนั้นพระองค์ได้ตรัสว่า อันทะภูโตอยังโลโก ตนุเกฏฐวิปัสสติ หมู่สัตว์ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ เป็นคนที่ มืดบอด อันทะแปลว่า มืดบอด ตนุเกฏฐวิปัสสติ ในบรรชาชนเหล่านั้นเนี่ย น้อยคนที่จะเห็นแจ้ง สกุโนชาลมุตโตวะ อปโปสักขายคชติ น้อยคนที่จะไปสู่ สวรรค์และก็พระนิพพาน เหมือนกับฝูงนกกระจาบที่ติดอยู่ในข่าย น้อยตัวที่จะหลุดลอดจากตะข่ายนั้นไปได้ การที่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงว่า บุคคลในโลกนี้ ส่วนมากจะเป็นคนที่มืดบอดด้วยปัญญา เป็นคนที่ ไม่รู้ในเรื่องของความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เมื่อเราไม่รู้ความจริงในเรื่องของ ทุกข์และความดับทุกข์ เราก็จะประสบแต่ความทุกข์อยู่ร่ำไป น้อยคนจึงจะ เห็นแจ้ง คนไทยที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศมีจำนวนหลายสิบล้านคน แต่คนที่จะ เข้ามา ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเจริญภาวนา เพื่อทำจิตของตนให้บริสุทธิ์หมดจด จากเครื่องเศร้าหมอง ก็มีเป็นจำนวนน้อย และจำนวนที่ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ก็มีจำนวนน้อยอีกที่จะเห็นแจ้ง สภาวธรรม ตามความเป็นจริง เช่นการเห็นไตรลักษณ์คือความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ซึ่งพระองค์ได้ตรัสว่าสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ และธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่าย ในทุกข์ในสิ่งที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด ดังนั้นการเห็นเราไม่ได้คิดเอาหรือเราไม่ได้พิจารณาเอาแต่เกิดจากการปฏิบัติที่เรามีสติอย่างติดต่อและมีความต่อเนื่อง ในอิริยาบถใหญ่และอิริยาบถย่อย เมื่อสติมีความต่อเนื่อง สมาธิเราก็จะแนบแน่นในอารมณ์ที่เราได้กำหนด ฉะนั้นปัญญาก็จึงเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงว่าสังขารไม่เที่ยงสังขารเป็นทุกข์และธรรม ทั้งปวงเป็นอนัตตา การเห็นนี้ด้วยปัญญาจักษุ ไม่ได้เห็นด้วยความคิดความนึก หรือจากการที่อ่านสดับตับฟังมา อันนี้เขาเรียกว่าสุตตมยปัญญา แต่ปัญญาที่จะละอกุศล ต้องเป็นภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝนอบรมจิต ให้เห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง ในเวลาที่เราปฏิบัติจึงต้องพยายาม พัฒนาสติของตนให้ต่อเนื่อง จึงจะทำให้เกิดสมาธิ และเกิดปัญญา เห็นสภาวธรรมได้ตามความเป็นจริง พระพุทธองค์จึงตรัสเหมือนกับนกกระจาบ ที่มันบินไปติดข่าย ของนายพราน เมื่อมันติดข่ายแล้ว การที่จะหลุดลอดไปจากตะข่ายของนายพรานน่ะ มีจำนวนน้อย ติดกันหลายร้อยตัวจะหลุดไปเพียงตัวสองตัว ฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติ เราจึงต้องพยายามปลูกศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าพระพุทธเจ้าได้ ทรงแสดง ธรรมที่เป็นเครื่องพ้นทุกข์คือสติปัฏฐานสี่ และเราพระอริยสาวกก็ได้ดำเนินไปตามเส้นทางสายนี้อันเป็นทางสายเอกที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ และเราก็กำลัง เดินอยู่บนทาง สายเอกแห่งนี้ ฉะนั้นเราอย่าเสียเวลาในเรื่องที่ ไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์กับการปฏิบัติ สิ่งใดที่จะทำให้เราเสียสมาธิเราต้องพยายามลดละแล้วก็เลิก การปฏิบัติของเราก็จะได้รับผล มีครั้งหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้เห็นพระภิกษุ รูปหนึ่ง ภิกษุรูปนั้นมีความไม่แช่มชื่น พระองค์ได้เห็นแล้วว่าภิกษุเนี่ยไม่มีความแช่มชื่น ความแช่มชื่นในที่นี้หมายถึงว่า ไม่มีความสุขที่เกิดจากสมาธิ เพราะอะไร เพราะว่าบุคคลนั้น เป็นผู้หลงลืมสติ ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีจิตที่กวัดแกว่งมีความดิ้นรน ไม่สำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ พระองค์เลยตรัสว่าเป็นผู้ที่ไม่แช่มชื่น มีความแช่มชื่นในภายนอก ความแช่มชื่นในภายนอกหมายความว่า มีความสุขที่เกิดจากกามคุณอารมณ์ ก็คือต้องการรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ เพราะนั้นพระองค์ก็จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอยังเป็นผู้มักใหญ่ แมลงวัน ย่อม กัดกิน หรือตอมบุคคลผู้มักใหญ่ เพราะชุ่มด้วย สิ่งที่เป็นของดิบ พระองค์ตรัส เตือนภิกษุว่าอย่าเป็นผู้มักใหญ่หมายความว่า อย่าเป็นผู้ที่มีจิต ที่มีความเพ่งเล็งด้วยอภิชฌาคือความโลภ อภิชฌาคือความโลภอยากได้ ในสิ่งที่เป็นวัตถุกามคุณอารมณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นความสุขเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความสุข ที่เกิดจากสมาธิ การที่พระองค์ได้ตรัสถึง แมลงวันจะ ไม่ตอมบุคคลผู้มักใหญ่นั้นไม่มี แมลงวันก็เปรียบเหมือนกับ โทสะ คือความคิดประทุษร้าย บุคคลที่ มีความคิดประทุษร้าย ได้แก่บุคคลที่ มีจิตที่มีโทสะ ส่วนตัวแมลงวันนั้นพระองค์ตรัสเหมือนกับบาป อกุศลวิตก อกุศลวิตกก็คือความตรึกนึก แต่เรื่องที่เป็นอกุศลคือสิ่งที่ไม่ดี เช่น กามวิตก ตรึกนึกถึงกามคุณอารมณ์ ในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่าพอใจ พยาบาทวิตก ตรึกนึกถึงเรื่องพยาบาทคิดปองร้าย วิหิงสาวิตกตรึกนึกในเรื่องของการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทางกายวาจาหรือทางใจ อกุศลวิตกเหล่านี้เนี่ย พระองค์ตรัสเหมือนกับ แมลงวัน ที่ไปตอมบุคคลผู้มักใหญ่ หรือชุ่มไปด้วย ของดิบหรือวัตถุดิบก็คืออภิชฌาหรือโทมนัสหรือโทสะ ดังนั้นพระองค์ได้ตรัสให้เรานั้นมีความสุข อันเกิดจากสมาธิก็ด้วยการที่ เป็นผู้มีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีจิตมั่นคง สำรวมอินทรีย์ จึงจะไม่ถูกอกุศล ต่างๆนั้น มาก้มรุมทำร้าย ดังนั้นการเจริญสติปัฏฐานสี่ถือว่าเป็นการละ อกุศลวิตก หรือความมักใหญ่ หรือสิ่งที่ชุ่มไปด้วยของดิบคืออภิชฌาและ โทสะหรือโทมนัส เพราะอะไรเพราะในสติปัฏฐานสี่พระองค์ตรัสว่า วิเนยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสัง จะถอนความพอใจคืออภิชฌา โทมนัสก็คือความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ดังนั้นในการประพฤติปฏิบัตินั้นผู้ปฏิบัติจึงต้องมีคุณสมบัติที่ดี3ประการ หนึ่งก็คืออาตาปี ให้มีความภาคเพียรพยายามในการ เดินจงกรมในการนั่งสมาธิ ในการกำหนดอิริยาบถย่อยๆต่างๆ สองต้องมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา สามต้องมีสติมาคือสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ ถ้าเรามีคุณสมบัติทั้งความเพียรทั้งตัวปัญญาทั้งตัวสติ วิเนยะโลเกภิชาโทมนัสสัง ก็จะถอนความยินดียินร้ายหรือความพอใจความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นั้นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติจะต้องมีก็คือหนึ่งความเพียร สองสัมปชัญญะก็คือตัวปัญญา สามก็คือตัวสติ อยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้ว 2-3 วันเป็นสิ่งที่เป็นอดีตไปแล้ว เราจะปฏิบัติได้ดีหรือไม่ดีก็เป็นอดีต พระองค์ให้อยู่กับปัจจุบัน ถ้าเราเริ่มกำหนดสติอยู่กับปัจจุบันเราจะมีความก้าวหน้า สติมโตสทาภัททัง ผู้ใดมีสติผู้นั้นย่อมมีความเจริญทุกเมื่อ นั้นเมื่อเรากำหนดสติแต่ละครั้งแต่ละหน่อเนี่ย สติก็เพิ่มขึ้นสมาธิก็พัฒนาขึ้นได้เป็นเหตุให้เรา เกิดปัญญาเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง ดังนั้นคุณลักษณะของสติคือผู้ปฏิบัติจะต้องกำหนด อย่างไม่เลื่อนลอย อปิลาปลักขณา สติมีลักษณะไม่เลื่อนลอย การกำหนดของผู้ปฏิบัติต้องจมดิ่งลึกไปในอารมณ์ที่เรากำหนด กำหนดแบบเลื่อนลอยเหมือนกับเราดื่มน้ำโพลาริส หมดแล้วปิดฝา โยนขวดลงไปในแม่น้ำ ขวดก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำ เมื่อคลื่นลมพัดมาทางนี้ขวดก็ลอยมา คลื่นลมพัดไปทางโน้นขวดก็ลอยไป ก็เรียกว่าลอยอยู่บนผิวน้ำ ถ้าเรากำหนดแบบนี้จิตจะหลุดได้ง่าย เพราะเราไม่ได้แนบไปกับอาการ ผิดกับการที่เราหยิบก้อนหินเล็กๆสักก้อนหนึ่งโยนลงไปในน้ำ ก้อนหินมันก็จมดิ่งลึกลงไปใน แม่น้ำจนถึงพื้น หรือท้องของแม่น้ำ ในการกำหนดสติก็เช่นเดียวกันเราต้องแนบไปกับอาการเคลื่อนไหวของเท้าขณะเดินจงกรมใจเราแนบไปกับเท้าจิตเราก็จะไม่คิดไปในเรื่องอื่น เวลาที่เรากำหนดการนั่งสมาธิ ใจเราก็ต้องแนบไปกับอาการเคลื่อนไหวของท้อง เราก็จะไม่หลุดออกไปคิดในเรื่องอดีตหรืออนาคต ทำให้เราเสียสมาธิ เพราะฉะนั้นการกำหนดสติที่ดีต้อง จมดิ่งลึกไปในอาการที่เรากำหนด ทั้งกายเวทนาจิตและธรรม เวลาเรากำหนดที่เวทนาเจ็บก็เจ็บหนอให้ใจเราไประลึกรู้ถึงอาการของเวทนาว่า ความเจ็บความปวด หรืออาการชามันมีลักษณะอย่างไร เราไม่ใช่รู้แต่เพียงว่าชาหรือเจ็บหรือปวด สิ่งที่พระองค์ให้เราดูก็คือ ให้ผู้ปฏิบัติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย ถ้าเรารู้ว่าเจ็บปวดนั่นคือเห็นเวทนา แต่เรายังไม่เห็นอาการของเวทนา ซึ่งเราจะต้องเข้าไปดูเข้าไปรู้แล้วก็ยอมรับความจริง แล้วก็จะเห็นความจริงเวทนาในเวทนาทั้งหลายมีลักษณะอย่างไร นี่ลักษณะของสติคือต้องกำหนด จมดิ่งลึกไปในอาการที่เรากำหนดเราก็จะมีประสบการณ์ในการปฏิบัติมากขึ้น สองอสัมโมหะละสา สติมีหน้าที่คือไม่หลงอารมณ์ ขณะเรานั่งสมาธิอาจจะมีอารมณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆอารมณ์ในเวลาเดียวกัน เช่นเรากำหนดพองหนอยุบหนอ แต่จิตเราคิดไปในเรื่องอื่น ในขณะเดียวกันก็มีอาการชา ปรากฏ และได้ยินเสียงของผู้ปฏิบัติท่านอื่นนะมีอาการไอขึ้นมา เพราะฉะนั้นผู้ที่มีสติที่ว่องไวจะกำหนดได้ทันทั้งหมดเช่นกำหนดว่าพองหนอพอจิตไปคิดก็คิดหนอ ชาก็ชาหนอได้ยินก็ได้ยินหนอ บุคคลนั้นก็จะกำหนดได้ทั้งหมดทุกๆอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าคนสติไม่ไวเราก็จะกำหนดได้เพียงแต่1 ถึง 2 อารมณ์เท่านั้น อีก2อารมณ์เราก็จะพลาดการกำหนดไม่ทัน นั่นคือสติเรายังไม่ไว เหมือนกับนักยิงเป้าบิน ที่มีความแม่นยำเขาโยนเป้าไปทางไหนก็ยิงถูกหมด แต่คนที่ไม่แม่น โยนไปทางนี้ก็ยิงไม่ถูกโยนไปทางโน้นก็ยิงไม่ถูก เพราะนั้นก็จะไม่ได้แต้มจากการกำหนด สติก็เช่นเดียวกันถ้าเราไม่ไวพอเราจะกำหนดได้ไม่ทัน อารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เราก็จะขาดสติ สมาธิเราก็จะไม่เกิด เพราะนั้นสติที่ดี ที่มีคุณภาพต้องไม่หลงกับอารมณ์ที่มันเข้ามากระทบใจ กำหนดได้ทั้งหมด คุณลักษณะของสติประการที่3ก็คืออารักขปัจจุปัฏฐานา สติจะรักษาจิต ไม่ให้อกุศลนิวรณ์เข้ามาสู่ใจเรา เมื่อใดที่เรามีสติความง่วงความคิดความฟุ้ง นิวรณ์ต่างๆเข้ามาสู่จิตไม่ได้เพราะ สติเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้อกุศลเข้ามาสู่ใจเรา เปรียบเหมือนกับยามเฝ้าประตู เมื่อเห็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจก็กันออกไป ใครที่ มี ลักษณะที่น่าเชื่อถือน่าไว้วางใจเป็นคนดีก็ให้เข้ามาภายใน บ้านภายในสำนักงาน เพราะนั้นสถานที่ที่เราอยู่ที่เรา ทำงานก็จะแวดล้อมไปด้วยบุคคลที่ดี ที่มีความน่าไว้วางใจ เช่นเดียวกับสติ เมื่ออกุศลจะเข้ามาสู่จิตก็กันเอาไว้ไม่ให้เข้า แต่กุศล เช่นตัวปัญญา หรือสิ่งที่ดีก็จะ เชิญเข้ามาภายในจิตของเรา จิตเราก็จะประกอบไปด้วยกุศลหรือปัญญาเป็นเครื่องคุ้มครอง ฉะนั้นสติจึงเป็นเครื่องรักษาจิตไม่ให้อกุศลนิวรณ์เข้ามาสู่ใจเรา นี่ลักษณะของสติประการที่สาม ลักษณะของสติประการที่สี่ ธีระสัญญาปทัฏฐานา เป็นผู้ที่มีความจำที่แม่นยำ คนใดที่มีความหลงหลงลืมลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ถ้าเราฝึกสติบ่อยๆ เราก็จะระลึกรู้ได้เร็ว เพราะคนที่ จำอะไรได้ไม่ค่อยนาน จำอะไรแล้วก็ลืม อันเนื่องมาจากสติของเรานั้นอ่อน ไม่สามารถที่จะระลึกเอาสัญญาเก่าที่เป็นอดีตแม้นานเนี่ย เอามาประมวลแล้วก็แสดงออกไปในปัจจุบัน สติไม่สามารถที่จะไประลึกในสัญญาในอดีต เอามาประมวลผลได้ ก็ทำให้สิ่งนั้นเราลืม แต่คนที่มีความจำแม่นยำสติจะไประลึกรู้ถึงสัญญาเก่าที่เราเคยจำแม้นาน ก็เอามาแสดงหรือประมวลผลได้ในปัจจุบัน ฉะนั้นใครต้องการที่ให้มีสติความจำที่ดีเราก็ต้องฝึกพัฒนาสติให้มากให้อยู่กับปัจจุบัน แล้วความจำของเราก็จะดีขึ้น เราก็จะไม่หลงหลงลืมลืม ทำให้เรามีสติที่ดี ฉะนั้นในการพัฒนาสติถือว่าเราต้องพยายาม กำหนด ให้แนบแน่นไปกับอาการที่เราได้ ปฏิบัติเช่นเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ หรือการกำหนดอิริยาบถย่อย และสติที่ดีต้องไม่หลงอารมณ์ รักษาจิตไม่ให้อกุศลนิวรณ์เข้ามาสู่จิตเราได้ และทำให้เราเป็นผู้ที่มีสัญญาคือความจำที่ดีขึ้น นี่เป็นการลักษณะของการที่เรามาพัฒนาสติ เพราะนั้นในช่วงเช้านี้หลังจากที่เราได้รับประทานอาหาร อย่างมีสติ ต่อไปเราก็จะได้ฝึกในการเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ เพื่อเป็นการพัฒนาสติของเรา ให้มีความละเอียดมีความติดต่อมีความต่อเนื่องมากขึ้น ก็จะทำให้เราเจริญด้วยกุศลที่ความดี มีสติที่มั่นคงมากขึ้น มีสมาธิที่ดีขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเป็นลำดับไป ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ